ค่ำคืนนี้ฮะบนเวทีที่กฎกติกาไม่ได้ถูกเขียนด้วยความ ยุติธรรมครับท่านผู้ชม
Et quand on
แต่เขียนขึ้นด้วยครับเพื่อปิดกั้นศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ของเราฮะนี่ฮะโอ้โห ชาลีครับนักชกจากฝรั่งเศสนะผู้เรียกร้องกติกาพิเศษครับให้ Muay Thai ต้องมัดมือเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบในเกมที่ควรได้ ยุติธรรมโอ้โหนี่ฮะ นี่ไม่ใช่การชกนะครับแต่นี่คือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของ Muay Thai ครับ Buakaw จะยอมอยู่ใต้กฎที่ไม่ ไม่ยุติธรรมหรือจะระเบิดไฟในหัวใจของนักสู้ครับ
Dans les vestiaires, Et c'est un challenge qui s'est fixé en venant ici à Paris.
ถึงจะ ห้ามเข่านะครับแต่ เขาก็ห้ามหัวใจ Buakaw ไม่ได้ครับท่านผู้ชม
Ça, c'est un vrai challenge. Hein.
คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ
K O, il sort d'un manga. Attention, c'est carrément un personnage
ระหว่าง Buakaw กับซาลีนะครับนักชกจากฝรั่งเศสนี่ครับท่านผู้ชม
de bande dessinée et de cinéma.
กฎกติกาคือห้ามใช้เข่านะฮะโอ้โห
C'est pratiquement le combattant
นี่ครับผิด สงเข่านะครับ
idéal au niveau psychologique et au niveau physique.
โอ้โหต่างชาติ เขา
Mourad Sari est face
หวาดระแวงกลัวเหลือเกินครับท่านผู้ชม
à un immense challenge.
ห้ามใช้เข่านะครับในกฎ กติกาใน แมตช์นี้ฮะ
C'est parti, la première reprise, ça va aller
คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับมาดูเกมมันชกครับท่านผู้ชม
vite aussi, certainement du côté de Mourad Sari.
ซาลีนะครับ ขยับ เข้าหา Buakaw ครับดูครับมา
Buakaw, lui, il a l'habitude
ยาวกว่าต่อยซ้าย ทักทาย Buakaw ครับ
eh bien d'attendre. Regardez ce corps d'athlète de Buakaw.
มา Buakaw ยังนิ่งนะฮะเตะ ซ้ายหนึ่งทีครับบัวขาวซาลีโอ้โห
Il n'y a rien à jeter. C'est taillé dans la masse, c'est que du muscle de combat, cent pour cent.
มา Buakaw นี่ นิ่งสยบอยู่แล้วครับ ยังไม่ตื่นเลยเยอะอุยต่อยซ้ายอีกแล้วครับมาซ้าย สามทีอะ
Il a raison, Mourad. De toute façon, il faut y aller.
มาฮะ
Autant commencer à un moment ou à un autre.
ยับซ้ายไปสามทีนะครับ
Là, on est dans le format du Muay Thai.
ตบขวาหนึ่งทีครับซาลี
Euh, Buakaw attend.
Buakaw ยังไม่ไม่ออกอาวุธเยอะนะฮะดูจังหวะนะครับมา
Il fait connaissance, prend ses marques.
ซาลีขยับเข้าหาครับ
Il teste aussi.
เข้าหาอาวุธนะต่อยซ้ายหนึ่งทีครับมาเตะซ้ายตาม Buakaw จับ ขวาต่อยขวาคืน
Attention de ne pas tester trop longtemps quand même, voilà.
ครับ มา
Il va rapidement réaliser qu'il est face à un boxeur très agressif.
มา มาฮะ
Oui, et
เกมก็ เริ่มจะเดือดครับ
Mourad Sari, là, lui, a signifié qu'on ne tenait pas
เตะซ้ายอีกแล้วครับ มาเตะ หน้าแข้ง Buakaw นะครับท่านผู้ ชมซาลี
les jambes
เล่นหน้าขามวยไทยเขาแล้วครับ มา
en version taille.
โอ้โหสูงกว่านะครับซาลี Buakaw ยังไม่ทำงานฮะไอ้เครื่องจักรสังหารเครื่องยังไม่ร้อนครับเตะซ้ายทักทายหนึ่งแข้งครับเตะอัดแขนนะท่านผู้ชม
Mourad Sari, présent ici
นี่ฮะแท็กติกของ Buakaw นะครับ
de nouveau sur ce ring de Bercy. C'est la septième fois qu'il fait Bercy.
เจอมวยสูงๆยาวๆนี้อัดท่อน แขนไว้ก่อนฮะ
Et quand on fait sept fois Bercy
ให้แขน ล้าให้ ยกไม่ขึ้นโอต่อยซ้ายครับ มาซาลี
et sept fois sur Canal plus, c'est qu'on fait partie
มา Buakaw ยังนิ่งในไอ้เครื่องจักรสังหารครับ
du top niveau.
ต่อยกันห้ายกนะท่านผู้ชมห้ามเข่าห้ามศอกครับ
Mourad qui a tellement souvent boxé en Thaïlande et face à, à des Asiatiques,
นี่ฮะเตะซ้ายมาจะเตะ ซ้ายหัวเข่าของ Buakaw นะฮะ
il a adopté le, le même système de sape morale, c'est-à-dire qu'il rit lorsqu'il
ยกหลบหนีครับ Buakaw มา ต่อยกัน ห้ายกนะดูกันยาวๆครับท่านผู้
reçoit un coup, il sourit
ชมเตะ
pour montrer que rien ne l'atteint.
ซ้ายครับ Buakaw
Là-dessus, on peut dire que les deux hommes seront au même niveau.
รอดูจังหวะ สองของ Buakaw ครับ
On est bien loin des premiers combats de boxe thaï en France il y a une trentaine d'années. C'était de véritables ovnis qui arrivaient de Thaïlande.
โยกเข้าหาครับ เตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โห
Et attention, celui-là aussi, c'était un ovni sur high kick.
ขึ้นการคอ ครับลองวัดระยะหน่อยครับมานี่ ฮะถึงครับโอ้ยต่อยซ้ายคืนครับซาลี
Avec la jambe avant. Joué ça. Le poing gauche de Mourad le plus puissant.
มา เตะ ซ้ายหนึ่งทีตาม ตามด้วยหมัดหนึ่งชุด
Faut pas qu'il joue trop Buakaw quand même.
ครับซาลีโอ้โห
Hein.
Buakaw คืนอุ้ยคืนด้วยหมัดซ้ายครับท่านผู้ชมล่วงลงไปครับเอา
Là, là, Et là, il pouvait être compté.
โดนนับไหม เอาไม่นับครับท่านผู้ชมโอ้ยยังไงฮะ
Là, Mourad Sari avec le crochet gauche.
มา โอ้โหลุกไวหรือเปล่าครับเอาว่ากันไปต่อยโอ้โหต่อยขวาหนึ่งทีโอ้โห
Ouf. Eh bien voilà, voilà ce que va être ce combat dans les quatre prochaines reprises.
มา จังหวะเผล อนะครับ Buakaw อัด ล่วงลงไปกอง อยู่ข้างล่างเวทีโอ้โห
Ça va exploser, ça va faire mal.
มาเ กือบได้นับครับท่านผู้ชม
Allez, on est dans le coin de Mourad.
จังหวะโดนเต็มๆนะครับแม่กรรมการคงจะนับได้นะฮะดูจังหวะภาพช้าท่านผู้ชม นี่จังหวะต่อย Buakaw เพลินครับ Buakaw สวนครับ
Allez, avec Ramdam et Malik Don.
ดูฮะไปยังอู้ซ้ายก้นจำเบาครับมา
Voilà, On va retrouver le crochet,
ลุกไว้ฮะ กรรมการไม่นับครับ
le crochet du gauche, bien accompagné en plus.
ไปต่อยเพลินไม่
Hein.
ได้นะฮะแม่
Voilà, l'attaque, le petit pas de côté.
Buakaw สวนเปี้ยงเดียวครับนี่ฮะ โอ้โหกลจำเบ้าฮะ
Et il aurait pu être contré.
มาต่อเกมยกที่สองครับ มา มาเกือบพลาดท่าครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซาลี
Deuxième reprise.
ยิง โดนยิงเดินฮะ
Et dans le coin de Morad, on lui a bien dit, attention, Morad, ça passe vite, c'est deux minutes.
ตอนนี้ มา
Hein. On n'est pas dans le format du Muay Thai en trois minutes
ขยับเข้าหาครับมา Buakaw ยัง นิ่งนะฮะรอจะโต้จังหวะสองครับ
et une minute trente de repos. C'est deux minutes de combat, une minute de récupération.
เตะซ้าย หนึ่งทีครับคนละซ้ายมา
Il faut aller plus vite.
วัดแข้งใครจะหนักกว่ากันฮะ ถีบออกครับ
Qui trouve ses marques, Morad.
Buakaw
Beaucoup de tentatives pour l'instant.
จังหวะถีบออกนะสกัดกัน
Buakaw qui attend,
การถีบนี่คือการสกัดกั้นความคิดก็อาวุธของคู่ต่อสู้นะครับนี่เตะขวาตาม
impassible. Bien joué l'uppercut.
มามา
Ça, ça va déclencher des représailles.
ทำให้คิดอะไรไม่ออกแล้วจะออกจะออกดีโดนขัดใจครับถีบไว้ก่อนฮะ ให้หัวตื้อไว้ก่อน
Attention les jambes.
เตะขวาครับนี่ครับเช็คช่วงล่างบ้างครับแหมขอหนึ่งสักหนึ่งทีครับ Buakaw โอ้โห
C'était certain. Il est en train de viser la jambe arrière.
มาขอเช็คหน่อยฮะ เป็นยังไงทนไหมฮะ
Ce Buakaw
โอ้โห หมดไปเต็มข้อนะครับแข้งซ้ายตะกี้นี่
affiche une sérénité incroyable.
Buakaw เกียร์ขาหน้าครับมา นี่ครับโอ้ยประสานแข้งครับโอ้โห เสียวแทนครับจังหวะประสานแข้งฮะกระดูก กระดูกนะครับ
Ah, il mise beaucoup sur son crochet gauche, sur son bras gauche, Morad Sari.
วิ่ง ปะทะ กันนะครับโอ้โห
Ah, il en a tellement gagné des combats
จังหวะ กลมไม่ได้ต่อยครับซาลี มา
avec cette arme.
ออกนี่ครับเตะขวาไม่ถึงครับ เตะซ้ายอีกแล้วโอ้ย
C'est bien ce qu'il fait Morad,
เตะ <laughs> นี่ Buakaw สวนคืนครับเตะขวา
mais il faut suivre au point absolument derrière.
ขึ้นการคอหลุดครับโอ้ โห
Ne pas laisser Buakaw justement répliquer.
มาเช็คช่วงล่างนะครับท่านผู้ชมไอ้โอ้โห จังหวะแรกแข้งนะฮะโอ้โห
Alors ça, c'est une, une indication de la, la puissance dans les jambes de Buakaw.
เช็ค หน้าขาเช็คช่วงล่าง ครับ
Pouvoir déséquilibrer comme ça,
อู้จังหวะออกหมัด แม่วูบครับ
encore à corps.
หลบทันนะซาลี เดินเข้าไปต่อยซ้ายครับมา
Attention Morad.
มา
Allez, il change de garde,
Buakaw ขยับเข้าหาครับ
Buakaw.
Ah ouais, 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 ouais.
เตะขวาหนึ่งทีครับ โอ้ย
Ah non, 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 c'est à lui de ne pas saisir maintenant Morad.
เต็มร่องปีครับ โอ้โหเตะขวาโอ้ยกระเทงนี่กระดอนครับกระเด็นฮะท่านผู้ชมมาทูที่เตะสะเตะขวาหนึ่งทีเติมเข้าไปครับ โอ้ยเตะหนักครับ Buakaw เตะซ้ายเตะขวาคืนครับมา ซาลี
C'est bien, il exploite bien son allonge, Morad.
โอ้ย มา ขอให้ได้ออกครับแข้ง Buakaw หนักๆอยู่แล้วครับจิ้มขวาลำตัวครับ
Il n'oublie pas de conclure ses enchaînements surtout, voilà.
Buakaw หมดยกที่สองครับมาเดินเข้าหาปีเข้าหา
La fin de la deuxième reprise.
Buakaw ครับมาจะขอต่ออีกหน่อย มา
La troisième reprise
เดี๋ยวได้ต่อยกที่สามครับ
du côté thaïlandais.
มาครับยกที่สามเริ่ม ครับเตะขวา
Ça va activer, ça va donner.
คืนครับเตะซ้ายคืนนี่ครับเตะขวาสองแข้งครับ
C'est sûr, c'est sûr.
Buakaw มา กรรมการแยกก่อนครับมาทีบออกครับซาลี
C'est sûr. Et c'est pour ça que Morad, très intelligemment,
มา
fait un contre-feu tout de suite.
เตะอุ้ย จังหวะบวกหมัดซ้ายเข้ามาไม่ถึงครับ
Et il prend les devants.
Buakaw สวยนะฮะเจตนาดีครับท่านผู้ชม ดูว่าขยับเข้าหานะ Buakaw เตะซ้ายครับมีครับเตะอัดตัว <laughs> โอ้โหซาลี
Attention, saisie. Ah oui. Il y a la frappe derrière.
ลื่นครับฟ้องกรรมการว่าลื่น นะฮะ
D'autant plus qu'il a glissé, Morad.
โอ้ย Buakaw ลูก จังหวะ
Et qu'il a donné un coup dans le dos, Buakaw.
คาบลูกคาบดอกครับ มา ไม่เป็นไรครับ ดูว่าเตะซ้าย
Ouais, oui, c'est bien, c'est bien.
ขวาขึ้นครับ Buakaw อุ้ยขวาขึ้นอีกแข้งครับโอ้ โห
Le problème, Christian, c'est comme le combat se durcit, les automatismes du Muay Thai ressurgissent
แกซาลีแกไม่บังนะท่านผู้ชมนี่ครับเตะเข้าทุกดอกครับเตะเข้าทุกดอกครับอุ้ยเอียงครับมา
et il y a des saisies. Mais pour l'instant, ça y est, il est en train de libérer sa puissance, Buakaw.
จังหวะเตะรวบแข้งนะฮะ ต่อยขวาไม่ถึงครับ
Oui, et il a touché avec la droite Morad Sari
อือ อุ้ยโดนไปหลายแข้งครับอุ้ยหัวฮุก ซ้ายครับโอ้ยดักสวยฮะ
et avec les poings.
Buakaw นี่ฮะ ซาลี
Oh là, et un petit crochet gauche, ouais, qui fait du bien.
ยังไงฮะ อย่าถอยเยอะครับซาลี
C'est super.
ต้องโอ้ย เตะขวาดอกนี้ครับโอ้
Il a raison de ne pas être complexé, Morad, car Buakaw a
โห เต็มหน้าอกครับโอ้ โหแกไม่ บังฮะ
eu récemment des combats pas faciles, où des adversaires occidentaux aussi lui ont fait du mal, même s'ils ne se sont pas imposés au point.
มา แกไม่ยก ขาบังนะรับไปเต็มอุ้ย เตะขวาอีกแล้วครับโอ้โห เต็มร่องปีกครับท่านผู้ชม เตะซ้ายคืนครับซาลี นี่ครับน้ำหนักแข้งคนละคนละเบอร์นะครับมาฟังเสียงดูก็รู้ครับนี่ครับจังหวะออกโอ้โหออกแข้งฮะ มาแลกแข้งกับ Buakaw นี่คิดผิดนะฮะซาลี เตะขวาอุ้ยกระเด็นครับมา
Quelle puissance.
จังหวะยืนขาเดียวนะฮะ เตะขวาอีกแล้วโอ้โหเข้า ทุกดอกครับท่านท่านผู้ชมมา
Alors attention à la saisie.
ซาลีแกไม่ยกบัง นะ
L'arbitre, monsieur Dacosta, qui intervient très vite, il a raison.
อุ้ย เอาหน้าท้องไปรับแข้ง Buakaw เยอะๆไม่ดีครับอุ้ยเอียงครับดอกนี้ครับแม่เต็มร่องปีครับโอ้โห มาแข้งขวาครับซาลีเตะซ้ายมาไม่ถึงครับติดครับ ตีโอ้ยเตะขวาขึ้น ก้านคอโอ้ย Buakaw โอ้
Quel high kick, heureusement que le
โห
poing gauche de Morad était à sa place, bien en protection.
กะเอาให้อยู่ครับมา เอ้ยคืออะไรครับ กรรมการเตือนอะไรไม่ทราบเพราะผมไม่เห็นนะท่านผู้ชมมา เตะซ้ายครับซาลีเตะขวาขึ้นครับ
Il est bien, Morad.
Buakaw นี่เพราะว่าห้ามทุกอย่างนะห้ามเข่าด้วยครับท่านผู้ ชม
Oh là là, attention, attention, elle est à saisie là.
มา Buakaw อาจจะแบบ เคยเข่าเคยจังหวะเคยได้
Ah ça, on, on le savait, il y aurait beaucoup de difficultés
เข่า นะฮะ อาจจะหลุดบ้างครับมามีห้ามไปครับ
dans ce combat.
นี่ครับ เตะขวาครับโอ้ยหมดยกที่
Et la fin de cette reprise, on va aller voir ce qu'en pense un, un monsieur qui commande de la boxe.
สามครับโอ้โห มา โดนไปหลายแข้งครับซาลี
Reprise, il reste deux rounds de deux minutes.
มาต่อยกที่สี่ครับท่านผู้ชม เตะซ้ายคืน
Comme ça, l'étincelle
Buakaw เตะขวาคืนเหมือนกันนะมา
arrivée.
จังหวะโอ้จับ
Ils sont en train de frapper la pierre là
ขาท่านผู้ชมจับขาก็ไม่ได้ ครับมา โอ้ย ห้ามทุกอย่างครับเตะขวาเขา
pour le feu d'artifice. Oh, oh.
เตะขวานี่เข้าทุกดอกนะเต็มร่องปีครับโอ้โหตีครับเตะขวาอีกแล้วครับโอ้ย เอียงฮะ
Et en voilà une première.
เตะซ้ายคืนไม่เข้านะซาลีเตะขวา Buakaw คืนครับนี่ฮะ
Et une deuxième de la part du Thaïlandais.
เตะซ้ายไม่เข้าครับติด ถีบออกครับซาลี
Ah, et les middle, les middle qui sont d'une arme très efficace.
เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ครับต่อยขวาโอ้โหจิ้มโทโทนะครับมาขวาตรงดอกนี้ครับตามครับ
Attention!
ต้องตามครับโอ้โห
Ah, il le savait, il savait qu'il viendrait pour le coup fatal.
โอ้ โห แกไม่ล่วงนะฮะ
Très bien esquivé, très bien tourné de la part de Morad.
เตะหลุด Buakaw ขวาเติมครับมา
Oh.
โอ้โห
Et rappelons hein, que c'est le premier combat en kickboxing de la part de Buakaw.
ห้ามทุกอย่าง นะฮะอึดอัดครับ Buakaw จะออกอะไรก็ไม่ถนัดแค่นี้ต่อยขวาหลุดครับมา Buakaw
Ah, et c'est pas le plus facile, hein, c'est sûr.
นี่ครับได้ แข้งเตะนี่ครับชัดๆครับ
Face à Sari.
นี่ฮะเตะขวาอีกแล้วครับท่านผู้ชม จังหวะออกหมัดครับมาคุกวงในฮะแยกครับไม่มีเข่าก็ต้องแยกครับวงใน นี่ครับเตะขวา ขึ้นก้านคอ
Et c'est bien le high kick
อุ้ยเอาขาไปพาดคอของซาลีนะครับ
qui reste dans le rythme avec cette gauche.
Buakaw ซาลีพยายามคืนครับเตะอุ้ย มา คืนเตะคืนเข่านะฮะ
Et il a du travail, monsieur Paulo da Costa, l'arbitre.
โอ้ยกรรมการเตือนนะครับว่า จังหวะ ออกเตะแล้ว
Ah oui, il va y avoir,
Il va y avoir le point négatif.
un point de pénalité. Un point de pénalité
โอ้ยตัดแต้มครับ ตัดแต้ม Buakaw เรื่อง เข่าครับท่านผู้ชมโอ้โห
pour euh, Buakaw.
ไม่มันจังหวะ
Pour un coup de genou.
กึ่งแข้งกึ่งเข่านะครับจังหวะเอาหน้า
On l'a vu, hein.
แข้งเตะครับ
Alors, le public siffle, mais
Non, mais c'est dommage.
il est bien réel. C'est dommage, c'est vrai, mais c'est le règlement.
แล้วไป โดนเข่าครับ
Euh, si on ne l'applique pas, où va-t-on?
โอ้ โห เสียครับโดนตัด หนึ่งแต้มนะท่านผู้ชมนี่อุ้ยหุกขวาท่านผู้ชมเอียง
Ah, mais c'est toujours attention.
เข้าไปแล้ว
Et là, ça va changer,
ซาลีมาเอียงหาเชือกครับ
forcément.
ตะกี้
Ces trente dernières
โอ้ยแต่แกแข็งครับไม่ไม่ล่วงครับท่านผู้ชม
Buakaw, il va falloir euh, qu'il y aille.
มาอึดอัดไปหมดแล้วครับ Buakaw ตอนนี้มาอะไรก็ห้ามมาทุกอย่าง
Ça va vite, ça va vite, heureusement.
ฮะ
Heureusement qu'il ne les prend pas celle-là.
โอ้โหเราจะเรียก
Morad.
Muay Thai ได้ยังไงครับนี่หูจังหวะหลบกลมหลบครับมาลื่นฮะ
Quelle esquive! Il a glissé au moment où il esquivait.
อืม
Buakaw
มา สู้ตายครับ Buakaw
est toujours avec le sourire.
ห้ามก็ห้ามไปครับ ไอ้ที่ไม่ห้ามก็ขนมาใช้ครับ Buakaw นี่ครับต่อยขวาครับโอ้ยนี่ครับหมัดไม่ห้ามครับ Buakaw ใช้ได้อย่างเดียวครับนี่ฮะ
Qui touche Morad.
มา ไปยังเข้าไปนี่ครับสวยโอ้ย
Et il s'accroche Morad Sari en cette fin de reprise.
โอ้ โห มา ยิงต่อย ยิงอึดอัดนะฮะอยู่ในเกมของเขาครับมา
On ne peut pas lui en vouloir. Car c'est dur, c'est très très dur.
เตะ ขวานี่ครับโอ้ยโอ้ยขึ้นการคอท่านผู้ชมสวยฮะ นี่ครับต้องเล่นให้อยู่ครับต้องเล่นให้อยู่มาจากมาเตะขวาหนึ่งที หมดยกพอดีครับ
Et on va aller dans le coin reprise.
มาต่อเกมที่ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะท่านผู้ชม มา ห้าม ไปทุกอย่างครับจะเรียก
cinq fois deux minutes.
Muay Thai ได้อย่างไรครับ
Allez, dix minutes. Euh...
แล้วอยากจะชก Muay Thai ฮะโอ้โห
Mais quel niveau!
นี่ฮะมายกที่ห้าท่านผู้ชม
Ah bah on est, on est au Lumpini là pratiquement. Hein. Bercy Lumpini, même combat.
ก็อย่างที่บอกครับไอ้ที่ไม่ห้ามมันเดี๋ยวพวกเขาคนมา ใช้อย่างเดียว
On est le meilleur, on a les meilleurs sur le ring, c'est exceptionnel.
เตะกับหมัดนี่นะครับโอ้เตะขวาครับ มา จังหวะต่อยครับเตะโอ้ยเตะเต็มร่องแข้งครับแทงขวาตรงนี้ครับมาเตะรวบโอ้ยไม่ซ้ำคู่ต่อสู้เนี่ยนี่ฮะโอ้โห ดึงออกนะฮะถ้าไม่ดึงนี่เป็นเรื่องครับโอ้ โห
Allez Morad, il faut rester dans le rythme, ne pas se laisser déborder, surtout maintenant, ce serait dommage.
สาลีวิ่งเข้าหาครับตอน นี้ มา แกก็ออกอาวุธไม่ได้เป็นรูป เป็นร่างเท่าไหร่นะครับมา
Buakaw qui attaque la ligne basse.
ไม่ค่อยประติดประต่อครับดูฮะ โอ้โห Buakaw นี่ได้ลูกเตะนะฮะท่านผู้ชม มา ถีบออกครับท่านผู้ชม ดูฮะ Buakaw นี้ออกอะไรก็ไม่ไม่ถนัดนะ
Pareil, hein.
ครับนี่ครับ
On sent que ça peut
เตะอย่างเดียวครับมาเตะกับหมัดครับตอน
arriver, ça pourrait tomber à, à tout moment.
นี้
Buakaw est en train de, de démontrer qu'il est un,
มา ปีกออกครับ
un très grand
จังหวะจับแยกครับ
face à un autre très grand européen.
ดึง ดึงได้ไหมครับเดี๋ยวครับมาดูกรรมการครับ เอา จังหวะดึงเตือนไหมครับ
Ah, lequel métier. Même au sol, il l'embrouille encore en gardant ses jambes autour de lui.
อ่าดึง ไม่เตือนครับท่านผู้ชมมามาเอาวางกันไปฮะ เตะซ้ายเตะท่านดูครับเตะขวาเตะโอ้ยอัดเต็มร่องหลังฮะโอ้
Bloqué. Clip, middle encore. Le flanc gauche complètement rougi chez Morad.
ย Buakaw นี่ฮะ ต้องโชว์เตะให้เห็นฮะเตะให้อยู่
On le voit au niveau des côtes, hein, c'est le sang même qui apparaît.
มา มา ถีบออกครับ Buakaw ยกสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม
Ah, il en a vu d'autres, il en a vu d'autres, Morad, il est toujours là.
ตีโอ้ย เต็มขวาครับโอ้ยแดงหมดแล้วท่านผู้ชมดูครับ
À quarante secondes de la fin.
โอ้โหล่องปีก ซ้ายนี่แดงหมดแล้วครับโอ้ยโดนเตะของ Buakaw นะ มา
Oui,
รับแข้งไว้ เยอะครับอุ้ยจังหวะต่อยหลุดครับมา
cette gauche qui est arrivée.
Buakaw มาไม่เติมครับโอ้โหจังหวะหันหลัง
Allez, toucher
นะ
pour essayer d'emporter cette dernière reprise.
ไม่งั้นโดนเตือนอีกเตะขวาอีกอุ้ยไม่ยิ้มไปครับชาลีชอบใจครับมา ห้ามไม่ให้ เข่ากับศอกนี่ก็
Et le point, le point de pénalité va être important aussi.
ชาลีชอบใจนะครับมา
Parce que si on compte,
นี่ฮะโอ้ย
si on décompte bien, Jean-Paul,
จับ ยังไงพวกเขาเตะขวาขึ้นกายคอครับ
cinq rounds,
โอ้ ย
si les cinq rounds sont donnés,
ไม่โดนนะฮะแหม
plus un point de pénalité, on peut, on peut arriver aussi à un match nul.
โดนสักหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ ดูครับแดงมาแล้วครับโอ้ย
Exactement.
ซี่โครงครับ ด้านซ้ายของ ซาลีนะหมดยกที่ห้าท่านผู้ชมโอ้โห
Allez, ça y est, c'est fini. C'est terminé.
มาดูผลการตัดสินฮะ
Et,
เสมอครับท่านผู้ ชมโอ้โห
et match nul.
ห้ามทุกอย่างครับท่านผู้ชมมา วันนี้นะครับ Buakaw ไม่ได้แพ้นะท่านผู้ชม แต่คนที่แพ้คือคนที่ไม่กล้าเปิดรับศิลปะของชาติอื่นอย่างเท่าเทียมครับ เพราะพวกเราจะไม่ลืมครับ Muay Thai อาจถูกห้ามใช้เข่าครับ แต่ไม่มีใครห้ามหัวใจของนักสู้ของไทยเราได้ครับท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่รับชมมวยจนไฟนี้จนจบนะครับ ไฟที่ไม่ได้มีมีแค่หมัดครับ แต่มีทั้งความกดดันและความไม่เป็นธรรมของหัวใจของนักสู้ของ Buakaw ครับ ถ้าคุณรู้สึกอินฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อไฟหน้าจะมันกว่านี้ครับท่านผู้ชม